สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจ Altis มือ 2 ทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา 1 เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีคลังรถมือ2นะครับที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรี มี Altis มือ 2 ให้พี่เลือกชมเลือกใช้มากกว่า 50 คันนะครับ ช่วงนี้ Altis ทยอยเข้ามาเยอะเลยนะ ทั้งปี 19 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปี 19 ที่เป็นโฉม new นะแบบนี้นะครับ เลขไมล์ประมาณ110,000ถึง120,000นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 499,000 เข้ามา 2 คันนะครับ แล้วก็ ปี 19 ที่เป็นโฉมเนี่ยโฉมเหมือน 171 เนี่ยเข้ามาหลายคันเลยนะครับ เช่นคันนี้นะครับ 439,000 เลขไมล์เริ่มต้นที่110,000ไมล์110,000นะครับ เข้ามาประมาณสัก 10 คันนะครับ ได้เป็นปี 19 แต่เป็น 19 ประมาณกลางปีนะครับ ประมาณสักเดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 ประมาณนี้นะครับ จะอยู่ที่ 439,000 ราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น โฉมปี 18 แบบนี้นะครับ ราคาแบบ 399 ยังมีอยู่นะ ราคา 399 แบบนี้ยังพอมีนะครับ ใครเรามองหา Altis นะครับไว้ใช้งานสักคันนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ อย่างเช่นคันนี้ Altis 1.6 รุ่น G ปี 2018 นะครับ คันนี้ราคา 399,000 บาทนะครับ 1.6 รุ่น G ปี 2018 นะรถปตทนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเลขไมล์กำลังดี ไมล์มาสัก140,000นะครับ ไมล์140,000กว่าๆนะ 146,000 กิโลนะครับ ได้รถปี 18 ใช้งานกำลังดีนะ เฉลี่ยใช้งานต่อเดือนต่อปีก็ประมาณสักปีละ 20,000 กว่าโลนะครับ ใช้งานต่อเดือนก็สัก 2,000 โลประมาณนี้ ใช้งานต่อได้ยาวนะครับ เพราะว่า Altis เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เรื่องความอึดถึกทนนะครับ ราคาประหยัดถูกกว่าป้ายแดงเกิน 50%นะ อย่างเช่นคันนี้ถูกกว่าป้ายแดงประมาณสักเกือบ60%นะครับ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะสนใจคันนี้นะครับ สามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 0659513374 หรือ add Line ID PEK152 นะ เดี๋ยวผมรีวิวให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง และที่เพชรยนต์นะครับ คันรถมือ 2 คุณภาพเกรด A ทุกคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับ โอนได้1,000,000%นะ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์ทักเข้ามานะครับ คันนี้นะครับ3กล171 นะครับ3กล171 นะ1บวก7บวก1เท่ากับ 9 นะ ใครกำลังมองหาทะเบียนสวยๆ 3 ตัวแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้นะครับโฉม minor change นะครับคันนี้ได้เป็นปี 18 ปลายปีนะก่อนที่ประมาณสัก 19 กลางปี 19 ปลายปีเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนโฉมและเป็นตัว new นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Altis โฉมแรกนะที่เป็นทรงสปอร์ตแบบนี้ โคมไฟ multi-reflector นะครับ แล้วก็มีตรงนี้นี่เห็นไหมครับ ไฟ daylight ให้แล้วนะ เป็น 1.6 รุ่น G นะครับ1.6 รุ่น G โฉมแรกที่มีไฟ daylight นะครับสามเหลี่ยมโคมฝากระโปรงนะครับ กันชนหน้านะมีสีดำคาดนะครับ จากซ้ายยาวไปขวาแบบนี้ สามเหลี่ยมโคมสวยๆคันนี้นี่ นะครับอ่ะสนใจก็สามารถติดต่อหาผมได้นะ 0659513374นะครับสามเหลี่ยมคมสวยๆนะฝากระโปรง กระจกเดิมหน้านะครับเดิมแท้โรงงานนะครับติดฟิล์มลามิน่าให้แล้วนะกระจกเดิมนะแนะนำต้องเป็นกระจกเดิมถ้าเป็นปี 18 ขึ้นไปนะครับเพราะว่าจะได้เป็น acoustic glass นะครับจะลดเสียงรบกวนภายนอกเข้ามาผมฝากนิดนึงนะครับลูกค้าที่มีแผนจะเข้ามานะครับดูรถที่หน้าร้าน ขออนุญาตเลยนะครับทักไลน์หาผมนะ ID PEK 152หรือโทร 0659513374 ผมจะได้ชี้เป้ารถสวยนะคันไหนตอนนี้ซื้อได้คันไหนมันคุ้มค่ากว่าใน rate ราคาเนี่ยผมจะเสนอทุกคันนะครับทักมาก่อนนะ add ไลน์เข้ามาหรือโทรเข้ามา 0659513374 ผมสัญญาผมจะออกไปต้อนรับด้วยตัวเองนะครับซื้อ Altis ทั้งทีซื้อกับคนที่ชำนาญการเฉพาะรุ่นไปเลยดีกว่านะครับลูกค้าที่จะเข้ามาหน้าร้านนะทักมาก่อนนะครับถ้าทักหาส่วนกลางนะครับ Random Sale นะครับทักหาผมนะติดต่อหาผมนะครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขายโดยตรงดีกว่าแน่นอนสำหรับ Altis นะนี่คันนี้ครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทนะตัวล้อนะครับดำเงาปัดโครเมียมนะครับตัวยางได้ยางปี 22นะครับได้ยางปี 22 สัปดาห์ที่19 ปี 22 ของดันลอปสะพานยางต่างๆยังเหลือใช้งานได้อีกนะครับประมาณ 2-3 ปีต้องมีนะครับกระจกพับข้างปี 18 เป็นแบบออโต้แล้ว กดล็อกรถนะครับพับเก็บเองนะครับปลดล็อกรถมันกลางออกเองนะครับนี่แล้วก็สามเหลี่ยมโคมของประตูนะสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้นะครับคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้แล้วนะครับไฟท้ายแบบ light guide นะสวยๆแบบนี้นะโลโก้ต่างๆอยู่ครบๆท้ายมีเปิดแบบไฟฟ้าได้นะสำหรับโฉมเนี่ยเป็นท้ายแบบไฟฟ้าให้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านฝั่งนี้กันบ้างโคมไฟใสๆเงาๆใหม่ๆโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทตัวล้อไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะสภาพเดิมดีสามเหลี่ยมโคมฝั่งนี้สวยๆนี่นะครับรับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับผมจะมีบริการตรวจรถให้ฟรีนะครับอีก274จุดนะสำหรับรถปี 16 ขึ้นไปนะครับมีตรวจรถให้นะครับบอดี้ภายนอกแบบนี้นะครับห้องโดยสารภายในเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าอ่ะประมาณนี้เครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าต่างๆตรวจให้หมดนะ แล้วก็ที่สำคัญที่ไม่ตรวจไม่ได้เลยคือโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับซื้อรถมือสองทั้งทีเนี่ยต้องดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับว่ามันเดิมไหมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันนะครับภายในคันนี้สะอาดสะอ้านนะปรับสภาพเสร็จแล้วนี่เบาะแน่นๆตึงๆนะครับปีกเบาะไม่มียวบไม่มีย้วยนะครับแอร์เป็นแอร์กลมๆแบบนี้ใช้งานปรับหมุนใช้งานง่ายๆได้ push start นะครับกระจกพับและปรับไฟฟ้าตรงนี้ลำโพง tweeter มีนะครับที่ใส่แก้วน้ำใส่ขวดน้ำกระจุกกระจิกมีนะครับภายในสะอาดสะอ้านนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูภายในสตาร์ทให้พี่ๆชมกัน มาสตาร์ทดูชึ่งเดียวติดไหม ชึ่งเดียวติดนะครับไมล์146,000นะครับเพลงดังแอร์เย็นแน่นอนนะสำหรับ Altis นะครับ พวงมาลัย multifunction หุ้มหนังให้แล้วนะครับปรับเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้แอร์แบ็กนะครับมีให้7ใบเลยนะความปลอดภัยโคตรดีนะนี่มีคู่หน้านะครับมีที่เสา A แล้วก็ที่ขาคนขับนะครับคันนี้นี่เพลงดังแอร์เย็นแน่นอน ขออนุญาตปิดนะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับอ่ะนี่ครับมี power outlet ให้นะครับ นี่เกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ Super CVT แบบ 7 speed change แบบ Tiptronic ได้ กุญแจแบบ Smart Entry นะครับ เปิดท้ายได้ 3 จุดนะ กดตรงนี้ กดที่สวิตช์รถนะครับ แล้วก็ที่สลักที่ด้านขาคนขับฝั่งขวานะครับที่วางแก้วน้ำเบาะแน่นๆ ตึงๆ ปรับสภาพให้แล้วนะ ติดฟิล์มลามิน่ามาให้แล้วด้วยนะพรมเพดานด้านบนสะอาดสะอ้านนะครับ ไฟเฟยเปิดติดปกตินะครับใครอยากได้รถนะครับที่ อึดถึกทนนะครับ แล้วก็ ใช้งานในชีวิตประจำวันปกติเนี่ยผมแนะนำ Altis เลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน อ่ะลืมปลดล็อกนะแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเปิดท้าย นี่นะครับ ด้านท้ายนะครับสะอาดสะอ้านนะเก็บงานให้แล้วดูเบาะสิครับ ตึงๆ แน่นๆนะ เพราะว่าพวกเนี้ยเป็นรถหน่วยงานอ่ะเขาวิ่งขับแค่คนเดียวนะ พวกผู้จัดการใช้นะครับ เบาะหลังเลยสภาพโคตรดีนะครับรองรับ ISOFIX คาร์ซีทเด็กนะครับ belt มีให้ 3 จุด ด้านหลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้นะ 2 จุด เดี๋ยวเข้าไปด้านในโฉมนี้ยังไม่มีแอร์หลังนะครับ ถ้าอยากได้โฉมแอร์หลังต้องโฉมคันนู้นนี่สีบลอนด์คันนั้นนะครับ มีแอร์หลังนะคันนั้นนะมีแอร์หลังแต่ว่าราคาก็ 499 คันนี้ 399 ห่างกัน 1 ปีนะครับ อันนี้ 18 ปลายปี อันนั้น 19 ปลายปี ห่างกัน 1 ปี ห่างกัน 100,000 บาท แต่เปลี่ยนโฉมแล้วนะครับ อันนั้นก็จะได้เป็นโครงสร้างแบบ GNTA นะครับ แล้วก็ช่วงล่าง Double Wishbone มีแอร์หลังนะครับ เบาะนุ่มกว่าแค่นั้นประมาณนี้นะครับ อ่ะ นี่ครับ มีที่ชาร์จโทรศัพท์ทางด้านหลังกระเป๋าจิงโจ้ใส่ของกระจุกกระจิกมี รถในงานนะครับ ข้อดีของเขาอีกหนึ่งอย่าง ไม่มียันนะครับ ไม่มีพรม ไม่มีแบบรอยเจิมนะครับ ไม่มีใครติดรถมาด้วยแน่นอนนะ เพราะว่าเขาจะไม่ให้ทำเลยนะ ในส่วนนี้นะครับ เบาะแน่นๆตึงๆนะครับ นี่มีที่แอร์แบ็กนะครับ หลังอีกคู่หนึ่งนะครับ มีแอร์แบ็กหลังด้วยนะ ตรงนี้นะ ความปลอดภัยโคตรดีนะครับ ผมนั่งแบบนี้ขาไม่ติดนะครับ หัวไม่ติดแน่นอนนะครับ โปร่งๆแบบนี้นั่งสบายไปกันทั้งครอบครัวนะความปลอดภัยมีแอร์แบ็กหลังด้วยนะอ่ะนี่ครับ เปิดท้ายให้ดูนะครับ นี่ไฟท้ายแบบ light guide แบบนี้เลยนะครับ LED เต็มระบบนะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างหลักโครงสร้างของทางด้านท้ายกัน นี่หัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะครับ ไฟท้ายแท้เดิม ซีลซิลิโคน สปอตเมนอาร์คต่างๆ สวยเดิมเลย นี่นะครับ หัวน็อตไม่มีรอยแกะนะครับ ไฟท้ายแท้เดิม กระจกแท้เดิมรอบคันนะคันนี้ สปอตเมนอาร์คต่างๆนะครับ นี่ ไฟท้ายแท้เดิมอาคาหลัง สีไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่ตาปั๊มต่างๆ อยู่ครบๆนะครับพรมสักหลาดสะอาดสะอ้านพร้อมใช้ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันบ้าง โอ้โห ล้อสำรองไม่เคยแกะเลยนะยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นโลกนะครับ แบบนี้เดี๋ยวเช็คปียางอะไหล่ให้ ยางอันนี้ได้ยางติดรถเลยนะ เป็นปลายปี 18 นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ มีอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะ ตรงนี้นะครับ สีเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยชนหนักพ่นทับ ถ้าเปิดมาข้างหลังเจอพ่นเป็นสีออกเทาเข้มหรือดำเนี่ย ปิดเลยนะครับแล้วเลิกซื้อนะครับคันนี้ไปดูคันอื่นนะครับเพราะว่ามันน่าจะโดนโครงสร้างถึงทางด้านหลังมานะครับแบบนี้เดิมแท้ 100% นะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมมาเดี๋ยวพาดูตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวพาดูโครงสร้างของตัวรถนะครับเดี๋ยว Apple จะมาตรวจนั่นแหละแต่เดี๋ยวผมตรวจให้ก่อนเพื่อความชัวร์นะครับเดี๋ยวมาเช็คหัวน็อตกันน็อตซอกประตูหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะนะครับเช่นเดียวกับด้านล่าง เดี๋ยวดึงสปอตเมนอาร์คให้ดูนะครับถ่ายจอถ่ายแกะให้ดูแบบนี้นะครับ หลายๆท่านอยู่ต่างจังหวัดนะเพื่อจะได้ สบายใจนะครับดูละเอียดผมเช็คให้เหมือนพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยนะครับการซื้อรถมือสองนะครับดูยังไงนะผมมีทำคลิปไว้แล้วนี่น็อตซอกแก้มต่างๆนะครับเดิมๆไม่มีรอยแกะเลย มีหนึ่งจุดประตูนะครับ <coughs> ขออภัยครับสปอตเมนอาร์คต่างๆอยู่ครบๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอมไม้ถ้ามีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ นี่รอยหนีบชุบเบาะสีนะครับสปอตเมนอาร์คต่างๆแบบนี้สวยเดิมซื้อได้นะครับคันนี้นะ ด้านข้างนะจริงๆต้องบอกงี้ ทุกคันก่อนผมรีวิวผมเดินเช็คก่อนนะครับเพราะว่าผมจะไม่เอาคันที่มันไม่ชัวร์มารีวิวแน่นอนนะแต่ว่ามันก็จะมีแบบโอ้โหสภาพแบบนางฟ้าเลยนะครับแล้วก็สภาพที่เฮ้ยซื้อได้แบบนี้แบบนี้ซื้อได้อยากรู้ว่าแบบไหนซื้อได้แบบไหนนางฟ้านะ Altis ทุกคันผ่านมือผ่านตาผมหมดนะครับรีวิวมาแล้วไม่ต่ำกว่า500คันนะแบบนี้ชัวร์นะครับแล้วก็มันก็จะมีสวยแบบสวยโคตรๆเลยอะเข้ามาแบบสมมติ ล็อตนี้เข้ามา10คันเนี่ยผมไม่เช็คนะครับผมไม่แกะเช็คให้ละเอียดเฮ้ยคันไหนมันแบบเป็น top 3อะถ้าทักหาผมผมจะเสนอให้ก่อนนะ ผมจะไม่ใช่ส่งแค่รูปให้ดูนะครับผมเช็คละเอียดให้ดูนะหลายๆท่านนะซื้อกับผมนะครับก่อนโอนจองเนี่ย ผมไปแกะไปเช็คให้ละเอียดแบบเนี้ยคันที่ผมยังไม่ได้ลงคลิปนะครับผมก็จะ เช็คดูแบบนี้เป็นคลิปสั้นๆสัก 3-4 นาทีนะครับนี่ปลายปีนะครับเดือน September 18นะครับแบบนี้อ่ะสนใจก็โทรหาผมนะ 0659513374 จะซื้อ Altis มือสองทั้งทีนะครับติดต่อหาผมได้เลยนะเดี๋ยวเช็คให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองต้องบอกงี้ของเรานะครับ ราคา Altis ในตลาดเงี้ยปี 18 ปี 19 ของเราอ่ะยอมรับไม่ได้ถูกที่สุดนะครับแต่ของเราก็ไม่ได้แพงที่สุดถ้าเป็นเน้นราคาเนี่ยจะไปเจอรถบ้านนะไปเจอรถช้ำนะไปเจอรถกอไม้นะครับแต่ของเราได้รถที่กรองให้แล้วคัดให้แล้วมีความสบายใจซื้อรถมือสองนะครับความสบายใจสำคัญนะสำคัญมากกว่าราคาแน่นอนนะครับเช่นสมมุติคุณซื้อกับผมราคาอาจจะ สูงกว่าที่คุณไปดูมาสัก10,000นะเป็นแบบรถอะไรก็ไม่รู้นะที่แบบไม่มีประวัติอะไรเงี้ยแต่ของผมที่มาที่ไปชัดเจนคุณเช็คได้นะครับแล้วทุกคันเนี่ยผมปรับสภาพเป็นแบบพร้อมใช้พร้อมใช้คืออะไรนี่เก็บงานให้หมดนะครับล้างขัดสีนะคันนี้เดี๋ยวต้องไปขัดสีอีกรอบให้มันเงากว่าเดิมแล้วก็เบาะภายในสะอาดหนุนให้หมด ประวัติที่มาที่ไปชัดเจนนะครับแล้วผมเช็คให้ละเอียดแบบนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับดูแลของเหลวให้ คุณล้อหมุนออกไปจากที่บริษัทเนี่ยคุณใช้งานต่อยาวๆนะครับคันนี้ฟันธงนะใช้งานต่อได้อีกเป็น10ปีนะครับเครื่องยนต์ก็สตาร์ทชึ่งเดียวติดปกติไม่มีอะไรนะครับก็ ใช้งานต่อได้สบายๆแล้วพวกเนี้ยมันเข้าศูนย์มาตลอดอย่างคันนี้เข้าศูนย์มาประมาณ 6,000 โลนะสามารถขับอีก 4,000 โลแล้วไปเข้าต่อได้นะครับก็ราคาไม่ได้ถูกที่สุดแต่ไม่ได้แพงที่สุดอยู่ใน rate กลางๆแต่ลูกค้าได้ rate กลางๆแบบสบายใจแบบนี้ผมว่ามันคุ้มกว่านะเพราะรถเนี่ยบางทีถูกกว่าหมื่นสองหมื่นนะมันอยู่กับเรา10 ปีอะครับมีปัญหามาทีเดียวไม่คุ้มแล้วนะครับซื้อกับผมดีกว่าสบายใจได้อย่างคันนี้ซื้อได้แน่นอนนะครับกระจกเดิมแท้รอบคันนะโครงสร้างด้านข้างเดิมโครงสร้างด้านท้ายเดิมเดี๋ยวผมมาดูข้างหน้าเปิดมาข้างหน้าเช็คก่อนเลย1 2 3แบบนี้เฉดเดียวกันไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่โอเคนะครับเราก็เช็คนะ ฝาตรงนี้นะครับไม่มีรอยเยิ้มไม่มีชมพูเยิ้มนะไม่มีตัวดันนะครับแบบนี้ครบติ๊กเกอร์คำเตือน1 2 3 4 จุดครบนะครับหัวน็อตซอกแก้มเดิมนะครับเบ้าโช้คเดิมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยงัดนะครับด้านในเดิมแบบนี้ โครงสร้างด้านในเดิมนี่คานหน้าตรงนี้เรียกว่าคานหน้านะนี่โค้ดนะครับเดิมๆเลยนะครับอันนี้คานหม้อน้ำอันนี้คานหน้านะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะนะครับน็อตซอกเดิมๆไม่มีรอยขันไขขยับนะครับนี่ฝากระโปรงก็เดิมนะครับต้องบอกงี้ที่เราได้รถสวยแบบเนี้ยเรามีอำนาจในการซื้อเราซื้อทีครับ50 คัน40 คันนะครับเราได้เลือกก่อนการได้เลือกก่อนเนี่ยที่จะได้คัดมาก่อนนะครับนี่สติ๊กเกอร์คำเตือนสติ๊กเกอร์มอกหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆคมๆแบบนี้ นะครับรับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายอยากได้ Altis มือ2สักคันนะครับให้นึกถึงผมนะครับเป็ก Altis มือ2นะรีวิวมาโอ้โหจะ2 ปีแล้วนะครับถ่ายมาไม่ต่ำกว่า500 คันนะครับแล้วก็ขายมาน่าจะเกือบ300 คันแล้วนะครับสนใจ Altis มือ2ติดต่อหาผมเท่านั้นจะมาหน้าร้านนะครับหรือจะติดต่อส่วนกลางเนี่ยก็ได้นะแต่ว่าอาจจะไม่เจอผมนะครับซื้อ Altis ทั้งทีนะซื้อกับคนที่ไว้ใจได้นะแล้วก็ เดี๋ยวผมคัดให้ผมมีเป็น list เลยนะครับณตอนนี้ rate ราคานี้คันไหนน่าซื้อสุดณตอนนี้ rate ราคาอีกราคาหนึ่งอีกปีหนึ่งอันคันไหนน่าซื้อสุดจะเสนอให้พี่ๆดูนะครับเช่นมันเข้ามา10 top 3คือคันไหนเดี๋ยวผมส่งให้ดูนะครับ ซื้อรถทั้งทีนะซื้อรถกับคนที่ดูรถเป็นนะครับผมผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือ2อย่างมืออาชีพมานะคัดเกรด A พี่แน่นอนนะครับก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยเข้ามาใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ